สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องอะไรครับ
เราอยู่ช่องอะไรไม่รู้เว
แล้วเราจะมาเล่นเกมอะไรครับ
วันนี้เราเล่น Dead by ครับผม เราไม่เล่น Free Fire ละ
Dead by Daylight Mobile ว่าที่ Game of the Year สำหรับมือถือเกมต่อไป
โอ้ยอยากว่า
ครับผม ครับผม ฮะไอ้บอมกิมมี่อะดรีนาลีนสูบฉีด
อันนี้ลืมสูบฉุด
ไอ้ผมมันแปลกเนาะไอเกม Dead by นี่คือมันบ่บอกไอเวลาโดยประมาณวะ
Yeah
เขาบอกว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดไงเออ
เออเราไม่เกี่ยวอย่างกับบ่มีเวลาโดยประมาณวะ
<laughs>
เอ้ยเฮียร้องเพลงมาได้เดี๋ยว
เสียงคือช็อตวะ
ฮะ
เสียงคือช็อต
โอ้ยเชื่ออู้หูวะ
ดูครับเกมดีเหี้ยซูมไป1 นาทีแล้ว
สมมติว่าเขาเล่นตั้งแต่1 ทุ่มเต็มๆอ่ะจนฮอด5 ทุ่มเนี่ยมันจิได้เล่นจากตาว่าเกมเนี่ย
หนึ่งสามตา
<laughs>
ถ้าเกิดคิด ไอ้คือไอ้คือไอ้ถ้าเกิดคิดออกดิสแล้วเขาไหมอ่ะมันยังกี่อัดเสียงอยู่บ่
ไม่รู้
เกม เออไม่ลองไม่รู้นะ
แม่น
เอ้ยไปแล้วดิ
ถ้ามันไม่ได้แล้วแค่อัดใหม่วันพรุ่งนี้สินะ
เย่ เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิเกม Dead by เป็นเกมดีมากเลยมันบอกเทคนิคกับผู้รอดชีวิตด้วยหลีกเลี่ยงการทิ้งรอยขีดข่วนอู้ ผู้รอดชีวิตทิ้งรอยขีดข่วนสีแดง
อินเทอร์เน็ตเกิดข้อผิดพลาด เอ้าอินเทอร์เน็ตเกิดข้อผิดพลาดฮัลโหลได้ยินบ่นี่
ได้ยิน
อะ
เอ้า
ได้ยินอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเป็นยังนี่ โอเคนึกว่าเขาหน้าล็อบบี้กำลังโหลดไป
โน้
เกมเริ่มยัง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 
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มมาเลย
นี่เจ้าของช่องดูดก้อนหมูเลย
เริ่มแล้วไอ้เหี้ยจุกจุกอยู่ไอ้บอมฆาตกรอะไรไอ้บอม
โอเคโอเคโอเคมันยังเป็นกำลังโหลดอยู่เนี่ย
เอ้ยซ้อมอยู่ซ้อมอยู่อ๋อบักคิมโดนตีเดี๋ยวไปซอย
เอ้ยกูขากระเพกแล้วไอ้เหี้ยขากระเพกก็ขาหนักดิดแล้วเฮ้ย
โดนฟันหลังแต่ว่าเอามือจับท้องเลยนะ
ไอ้มือฝรั่งระเบียบทอกอ่ะมันยังมีเจ็บอยู่ครับแต่ไอ้ที่ว่าเขาไปแอบตู้แล้วเขาก็ <laughs> เขาถึงจับขึ้นอุ้มเลยอ่ะแล้วเขาแล้วปล่อยปุ๊บเขาขาแหกคือเหี้ยอย่างวะ
ไอ้บอมเจ้าเห็นตรงไล่บักแทปเปอร์บ่ล่ะเออมันมีหนามอยู่
ไม่แล้วตัวอื่นดิตัวอื่นมันมีดิ
เออ ตัวอื่นเหรอ
ไม่ขึ้นนี่เลยไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นเมเยอร์
ได้เสื้อแดงวะ
โอ้โหกัน
ไปซ้อมซ้อมเอ้ยเจ๊กพอก
แมวแมวกระตุกเมื่อกี้
เฮ้ย
เมื่อกี้
เฮ้ยดุ้งดุ้งไอ้บอม
ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยพูดถึงไม่ขึ้นกับไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ยไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยให้มันดูไปเฟสสองโลดเฮ้ยเขาจะได้เล่นง่าย
เฮ้ยมันยืนจ้องมันยืนจ้อง
กำลังพูดถึงแรปเปอร์อยู่แม่งไอ้เหี้ยบอกถึงไม่ขึ้นแม่งได้ไม่ขึ้นอี
ไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอมมันดูดมันดูด
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันดูดกู
หาหาโทเทมไฟ หาโทเทมไฟ
อะไรมันไล่มันไล่มันไล่เอาติดกำแพงกู
โทเทมไฟ ไล่เลยไล่เลยไล่ไล่ไปคิดหาโทเทมไฟเอง
เลย
ไล่ คิมหาตัวเต็มไฟให้เอาเลยสวยสวยสวยแล้วเขาไปส่องตรงรถเหลืองดู
มันเวยได้มันเวยได้มันเวยได้ เวยได้
รถเหลืองรถเหลือง
มันเวยได้เกือบไปแล้วกู
รถเต็มไฟอยู่ไหนวะ
มันไล่กูแทนไอ้เหี้ย
เอ้า
มันมีรถเส้นไฟเหรอ
มี
โอ้ไอ้ซ่อมเครื่องพังเลยนะโอ้โอเคโอเค
ของคิม มี
อาสั้นไอ้คิมหาไอ้สอมข้างไอ้สอมข้างเลย
มี มีเกือเอา
อ้า
ไม่มีกูจริงนี้ ไม่มีกู
อีเซ่เลย
ไอ้กำลังซ่อมข้างไอ้เหี้ยแต่ข้างอย่างวะแอร์แต่ว่าเออไอ้กำลังซ่อมข้างแอร์เคลื่อนที่อยู่ เอ้าของเดี๋ยว
เย่เด้เย่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย่เด้เย่
やれやれだぜ。
ไอ้เหี้ยมึงถือไอ้เหี้ยปกเกี่ยวทั้งโลกกันถืออุ้มไปเลยเหี้ย เดี๋ยว เขาไปไหนวะเอ้า
เย่เด้เย่เด้
เออพังไปด
ของที่ดิ
ิ
สวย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  นี่ของใต้ดินว่ะ
ถึกไร
แม่น
บ่ถึก
ไอ้บอมบ่เป็นหยังไอ้ฆาตกรตัวนี้นี่ก็คือมันเฝ้าบ่เก่งดอก
มัน
มันเฝ้าดิ
มันอาจจะเฟสสามไปล้อแล้วไอ้บ้ามันอาจจะเหลือติดนึงโอเค
ว่ามันบ่ได้เฝ้าเนี่ยเบิ่งว่าหัวใจบ่เต้นเลยเนี่ยมาซอยเลย
เออได้
เชื่อกู
แต่แมวกูดุ้งไอ้บอมคิมดุ้ง
ได้ไปยังนี่
ฮะ
คิมมา
เออบ่มี
โอเคไปไอ้สองเสร็จ
เลยบ่ ไปเลยคอม
ฮะ
คอมกูเอง
เอ้ยแมวกูมองวะ
บ่มองเฮ้ยเหี้ยฟันกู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 ฟันเฮ้ยบ่ถึกบ่ถึกบ่ถึก
เอา
คอมตรงไม้ตรงไม้คันไปคันไปตรงไม้
มันดูดที่มันดูดมันดูดมันที่ดูด
คันไปตรงไม้ เฮ้ย
ที่มันดูดดูที่มันดูด
ดูเลย ดูเลยดูเลยคิมเลยเองคิมเลยเอง คิมเลยคิมเลยเอง
คิมเด่นห้าอยู่มัน
ของผมตรงไม้ตรงไม้คันไป
มัน คิมเด่น
อุ้มยังอุ้มยัง
ไม่
ไอ้บอมไอ้บอมบอมบอมอุ้มไหม
มัน
โอ้ไอ้เหี้ยเบรกดูดไอ้สัตว์
ดูดคอมดีโคไว้คอมดีโคไว้คอมดีโคไว้
เอาเก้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 า
ยัง
เนี่ยผมเนี่ยมันคือวะ
เก้าเก้า
เออเมียหนึ่งมึง เขา
เออเออเออเขากลับหลังเขากลับหลังยังไง
คิม ไปไปไป
ไปมันไปมันไปมันไป
กลับหลังกลับหลังไปเลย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 
เย่เด้เย่เด้เย่เย่กูรอดแล้ว
ไปเลย เดี๋ยววะ
เอ้าอยู่ไหนแล้ว
คิม
เฮ้ยมันมามันมามันมา
คิมกูบ่มีฮิวเอง
มันมามันมา
ไอ้สัตว์ตรงนี้ทางตัน
คอมมันไล่มึงบักคอม
ไหน กูบ่เห็น
มึงจะเล่นไปทางนั้นดิมึงเล่นไปอีกทางนึงอ่ะข้างหลังอ่ะ
เอ้ามันบอกไอ้
ไปเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาขวาขวาเลยขวาเลย
เหี้ยของมัน เหี้ยของมันนี่ เฮ้ย
ผมดุ้งดุ้งดุ้งคอมกูดุ้งวิ่งแลนเลย
มันตามมาหยุด มันตามมาหยุด
คอมแลนกูดุ้งอยู่
ตามมาหยุดเลยไอ้อูหมูสอมอยู่
แลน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 
เอ้า มันบอกไอ้แล้วมันบอกไอ้แล้ว
เฮ้ยหยุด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 เลยหยุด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 
มันบอกไอ้แล้วมันบอกไอ้
แม่งเอ้ยกูเกือบเฟสสองแล้ว
เอ้า มันกลับไปอีกแล้วมันกลับไปอีกแล้วมันกลับไปอีกแล้ว
เอ้ยเฮ้ยคิมเห็นผู้ใดลงไหมวะ
มึงว่าทันบ่น่ะ
เอ้ามันหายไปแล้ว
มันอยู่ในแมส
เฮ้ยเสร็จแล้วก็ซ่อมเครื่องนี้แหละคิม
เอ้าเช็คพักเช็คพัก
มันอยู่ในแมส มันอยู่ในแม่ต
เย
ร้งกลางน่ะน่ะมันย่างอยู่น่ะคอมมันอยู่ทางที่กูหันหน้าไปอยู่อะ
มันเปิดตู้มันเปิดตู้ มันเปิด
คอมมันมา มันดูด
เอ้ยมันคือดูดโดนเนี่ยไอ้ว่ามันเฟสสามตลอดวะ
นั่นไง
เฮ้ยเชี่ยแล้ว
จิบหายละ
72
เอา
อย่าแม่ไอ้เหี้ยบ่ทัน
เอาเลย เอาเลยไปใส่
ตีโคตรไวไอ้บอมไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย โอ้
โอ้
ชิบหายละมาแถวนี้ไปนึงไปก่อน
ตียังเร็วเลย
กิมได้กลับมารอมันหายก่อน
กูได้มีมอไซค์ไหม มีมอไซค์ไหม ไอ้บอม
มันไปทางไหนมันไปทางไหนมันไปทางไหน
ตีแบบ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ทางมึงอะ
โอ้ย
เร็ว
เอาทางตันไอ้เหี้ย
ไอ้บอม กิมิหิวกิมิหิว
มันมองเห็น
กิมิหิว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 อยู่
เดี๋ยวบ่แม่นอันนั้นบ่แม่นอ้ายอันนั้นมันกลับไปมันกลับไป
เชี่ยมันมา
กิมกิมอยู่ไสนี่
กิมิได้แม่ไอ้บอม
ถึงไรวะ
ไอ้บอมแทงบ่ได้ถึงไรถึงไรถึงไรไม่รู้อ่ะคือแมวมันขึ้นน่ะ
แล้วยี่สองรอบมา
บ้านเหลี่ยมยังบ่เล่นไม่โอเคคิมคิม คิมสแตนบายอยู่
โอเคมันเบิดแล้วเบิดแล้ว
ตรงไม้บ่ต้องย้าน คิมเห็นแล้ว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 
มันเดี๋ยวไอ้มันจองไอ้อยู่
ไอ้บอมไอ้บอม
เอ้า
เครื่องผม 50%
มันบอกไอ้ มันไปหมองเครื่องเสร็จ
เอาเลยเอาเลยส่งเลย
เพราะอยู่แถวไหนวะเดี๋ยวไปหาพ่อมัน
ผมอยู่หม้องรถไฟเนี่ย
คิมอยู่ตรงไม้
เฮ้ยบ่แม่นฟ้าไอ้เหี้ยเหลือง
ชื่อรถฟ้า โอ้นี่นี่นี่มวยมองกันเออ นี่กำลังขึ้นประตูเด้อนี่มองนี่มองนี่ตามมาเลยนี่ เดี๋ยวไปรอสแตนบาย
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวที่ไอ้กำลังเล่นไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ย
จะบอกเดี๋ยวไมเคิลมึงเอาโนวันมาอะดรีนาลีนเอ้าเดี๋ยวกูยิงให้เปลืองยาเพื่อ
อะดรีนาลีนสูบฉีด เออ
ก็หิวเราโอ้เฮ้ยไอ้บอมหลังเขา
หลังเขาใส่
อ๋อหมู
หลังเขาใส่บุมีบุมี
เพื่อนบ่ครับ
เอ้า
หลังเขา
เปิดเลยเปิดเลย
อยู่นี่กันเบิดได้บ่
อยู่ครบ เพื่อนอยู่เฮ้ย
เออมันเบิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยขวางทางหามึง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มันมาแล้ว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 
อ้
ปัดกับ
เฮ้ยมันมาไอ้บอมเปิดยังไอ้บอมเปิด
า
น้อยเดียว
ไอ้เฮ้ยไอ้บอมแทงแทงอยู่แทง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 เอ
จ้องอยู่ น้อยเดียว น้อยเดียว ไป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 
ยา
อ
เอ้ยเฮ้บอยว้าย เอาเพื่อนน่ะเอาเพื่อน
เอา เพื่อนเขาถามมาเหรอเพื่อน
เฮ้ยไอ้บอมเออเพื่อนไอ้บอมแสดงว่าเพื่อนมันต้องคิดแผนอย่างใดสักอย่างเบิ่งก่อน
แม่นแม่นเขาจะไปเบิ่งเว้ยเขาจะไปเบิ่ง
เออ
กู เล่นมาอีกประตู
เฮ้ยเขาต้องไปเป็นผู้ชม
มึง มึงเล่นมาอีกประตูนึงแล้วมึงถืออะไรอยู่
เอ้ามึงเฮ้ย ไป ถึกไรอยู่เลยแหละ
เอามาเก๊กควักเฮ็ดหยังอะ อ๋อมันสิหาต่อได้วะ
เก็บออก
มึงเฟส
ถึกไรอะ
เฟส3อยู่นะเว้ย
เอา เรียบร้อยใจ
เอ้าเรียบร้อย
จิ้มตาย
แข็งครับไอ้เหี้ย เอะเอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยถึกจำสแกร์
เอื้อ
เหี้ยเดี๋ยว
เฮ้ยบอม
มึงตี
ไอ้บอมผมว่าสาเหตุที่
อื ม
มันดูดโดนมันอาจจะเป็นผลข้างเคียงของอันนี้ก็ได้เดะ
อ๋อ
เออแม่นมันดูดโดน
เออแม่นๆๆๆมันดูดโดนเพราะว่ามาจากไหนเอ้าไอ้บอมมัน
แล้วเมื่อกี้
เออดีนะมันบ่ได้จับกูแดก
เป็น ไอ้บอม คิดอยากให้เบิ่งสกอร์คิมอะคือคิมจุก39วิ
สวะ
คิมซ่อมไฟ คิมคิมซ่อมไฟ26%เอาง่ายคือ กูแล่นหาโทเทมทั้งเกมอะตาเนี่ยแม่ง
มันสมไม่ดี
เออ
เนี่ย